เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Goat Simulator กันอีกแล้วนะฮะ ก็วันนี้นะครับผม ผมจะมา พามาสำรวจโรงเรียนนะฮะ ก็จะมีเนี่ยฮะเด็กๆนะครับ เยอะเลยนะโรงเรียนเรานะครับ เราก็จะมีหลายอย่างเลยนะ มีทั้งเนี่ยสอนเล่นดนตรีนะครับผมนี่นี่คือแบบ จุดเด่นของโรงเรียนเราเลยนะครับผมแบบว่า มีหลากหลายฮะ ให้เลือกเรียนนะครับ อืมเดี๋ยวผมไปเล่นให้เขาดูแล้วกันนะ เต้นเลย ตึง ตึง วู้ วู้ ขอขอโทษขอโทษนี่ครับโอ้โหนี่คือโซนนะครับศิลปะนะครับดูครับเขาวาดสวยมากเลยนะครับ นี่เป็นไงโคตรเหมือนจริงอ่ะดูครับ โอ้โหอย่างสวย เนี่ย โอ้โห วาดโคตรเหมือนนะ แล้วโซนต่อไปนะครับเรามาดูหอประชุมครับนี่เป็นไง โอ้โหดูครับ นี่เป็นการโชว์ครับของแบบว่า ประกวดนางงามฮะประจำโรงเรียนแล้วใครขึ้นไปเล่นบนม่านนั่นแหละ ลงมาครับ คือ ขึ้นไปเลย เดี๋ยวขึ้นไปได้ยังไงอ่ะขึ้นไปเล่นได้ไหม ผมคือเจ้าชายแพะ ได้โปรด รับผมไปเลี้ยงด้วยเถอะครับ ถ้าคุณไม่รับ ก็ไม่รับครับไม่เป็นไร อย่าไปทำเขาเลยฮะสงสารเขาเฮ้ย กินอะไรอะพวก ขอกินด้วยคน โอ โอเค ไม่ได้กินแล้ว แล้วนี่ครับผมทีเด็ดเลยของที่นี่นี่คือสนามฮะ โอ้ ล้มไม่พัก นี่ครับนี่คือการเชียร์ลีดเดอร์ครับ โอ้ดูการเอ๊ะ อ๋อไม่คือการสมมุตินะครับว่าสมมุติว่าเอ่อมีคนอยู่บนอัฒจันทร์นะ นี่ครับ แล้วสมมุติว่าผม ทำนี่ไปทำ โอ้ย สวยครับ สไตร์ไหมจังหวะนี้สไตร์หรือเปล่า ไม่สไตร์ครับโอ้โหเกือบ แม่ อ๋ออย่าบอกนะว่าที่ผมแบบว่า ชนมา ก็ประมาณนี้ครับโรงเรียนของเรานะครับผมอืมนะฮะน่าเรียนไหม เฮ้ย มายากล เฮ้ย เอ้า แล้ว อ้าว อ้าวแล้ว พี่ครับ เพื่อนพี่ไอ้นี่ไปแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยว ขาดครึ่งไปแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเป็นไปได้ไงอะ หายตัว เอ้า เอ้าเรากลายเป็นอะไรไปแล้วเฮ้ยเรากลายเป็นพ่อมดไปแล้วโอ้โห พี่ครับตรงนี้มันไม่ใช่ที่เอาไว้ ให้วาดนะฮะ นี่ไงเศษเป็นปลาไปเลย What โคตรโหด <laughs> โอ้โหเสกเสกคนเป็นปลาไปแล้วเออตรงนี้เนี่ยผมเดาว่าเขาอยากจะเป็นไอ้นี่นะเขาอยากจะเป็นกวางก็อยู่ผมเสกเขาเป็นกวางแล้วกันนะ อืมจู่ๆก็ได้คอนเทนต์นี่ฮะเขาเป็นกวางนะฮะนี่เป็นไงเป็น เป็นแพะไปหมดแล้วผมจะเสกพี่เป็นเสือให้จะได้วิ่งเร็วๆนี่เป็นไง โคตรดีป่ะ ทีนี้ก็ได้วิ่งเร็วแล้ว อืม ขอโทษนะครับโอ้โหปิวเลย เดี๋ยวผมลองเข้าไปดูข้างในหน่อยฮะนี่คือข้างในโรงเรียนของเรานะครับโอ้โหเป็นไงครับ ตรงนี้กว้างไหม สวัสดีฮะ ผมพาไปสำรวจทีละห้องเลยนี่ครับเขากำลังสอนอยู่นะโอ้ยกล้องกล้อง ครูกำลังสอนอะไรอยู่เนี่ยเป็นการทำแบบว่า เล่นอะไรอ่ะขอเรียนด้วยคนได้ไหมฮะ โอเคไม่ได้เรียนละ โอ้เป็นสอนการทำแบบเอ่อเนี่ยฮะ จะ อ้าวครูกลายเป็นแพะไปละ ตรงนี้มีอะไรครับ ตรงนี้เฮ้ย เอ้า เป็นที่นี่เฉย ผมเป็นล้อรถไปแล้ว โอ้โห หมดกัน ตอนแรกยังเป็นพ่อมดอยู่เลยแล้วจู่ๆก็กลายเป็น ยางรถเฉย นี่ฮะ เขากำลังแบบเอ้ยโดนจับเหรอ โอ้ คุณจับเด็กมาแล้วครับมันไม่ถูกนะฮะ จับเด็กมาทำไม โอเคโดนปล่อยแล้วเฮ้ยเราช่วยคนนี่ไง เราช่วยปลดปล่อย อ๋อเลือกได้นี่ไง <laughs> อยากได้ร่างนี้เนี่ยเท่ดิ มา กลับมาเป็นพ่อมดอีกแล้วครับผม แล้วเราครับก็เสก ให้กลายเป็น <laughs> เสกให้เป็นแพะไปแล้วโอ้โห อุ้ย ทำอะไรอ่ะ ใครเอาหนังสือมา เผาพวกนี้เสกให้เป็นปลาให้หมด เอานั่งทำอะไรครับเนี่ย ไปครับไปเรียน ไปเรียนไปเรียนเลยให้ไว โอ้ย ไปเรียนครับไปเรียนเดี๋ยวพานักเรียนไปส่งก่อนนะฮะ ตอนนี้โอเค ไม่นะ เขายังไม่ตาย เขายังมีชีวิตอยู่ เขายังไม่ตายครับ คุณ เอ้า เขายังไม่ตาย เขายังมีชีวิตอยู่นี่ <laughs> ทำไมเขานิ่งไปแล้วอ่ะ เฮ้ย ตรงนี้ขึ้นได้ มาดูครับขึ้นไปไหนอะ ปึ๊บ มีใครหรือเปล่าครับตรงนี้ เอ้า มีจรวด เดี๋ยวนะ ปึ๊บ โอเค ปีนได้ด้วย อ๋อ ระฆัง ปึ้ง <laughs> อะไรอะ เดี๋ยว รถมาไงวะเนี่ย ฮะ นี่ โห โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ข้างล่าง ต้องมีอะไรแน่ What คุณคือใคร แล้วผมเหมือนว่า จะมาเจอกับฆาตกรเฉยเลยครับ ฆาตกรคนนี้ เขาทำอะไรอ่ะ อืม ฆาตกรเป็นปลาไปแล้วครับ ตอนนี้ มาไหนครับเนี่ยข้างบนเนี่ย ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ โอเค ขึ้นมาเพื่อ ขึ้นมาทำไมอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะมันเหมือนจะเล่นอะไรได้ปะข้างบนนี้ เอานี่ไง อุ้ย พัง โอ้โห อะไรวะเนี่ย ดังตูมเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใช่รถที่ผมเรียกมาปะ อันเนี้ย ต้องมีอะไรแน่เลย ฮึบ เอาเข้าไปแล้ว เอา โอ้ เอ้า เดี๋ยว มันกลายเป็นก้อนหินอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย โอ้โห หลายเรื่องหลายราวมากครับตัวนี้ จู่ๆ แพะตัวนี้ก็ได้กลายเป็นก้อนหิน เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ผมไม่รู้แล้ว ถอย ถอยได้ครับ ผมจะกลับไปร่างเดิมยังไง เฮ้ย จู่ๆก็กลายเป็นก้อนหิน ไม่ ทุกคนกลายเป็นปลา ทุกคนกลายเป็นปลาให้หมด กลายเป็นแพะ กลายเป็นแกะ กลายเป็นปลา โอ้โห ทุกคนกลายเป็นปลาไปแล้ว ทุกคนกลายเป็น แพะ โอ้ย โอ้โห ดู ดูฮะ มีแต่ปลา มีแต่แพะ มีแต่แกะครับ โอเค ก็จบประมาณนี้ครับผม สำหรับการรีวิวโรงเรียนนี้นะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะ ได้อะไรกลับไปนะฮะ ได้อะไรเนี่ย คลิปนี้ <laughs> คลิปนี้ได้อะไรครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม หวังว่าทุกคนคงจะเพลิดเพลินแล้วก็สนุกแบบเกมนะฮะ แล้วเจอกันครับผม กูดบายครับ